สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดกันยายนนะครับ มาพบกับคุณครู Tewaracha Manosa นะครับสืบเนื่องจากที่เราได้เรียน มาหนึ่งครั้งแล้วนะครับในส่วนของลักษณะทางกายภาพของไทย นะครับนักเรียนหลายๆคนก็รู้แล้วว่า จังหวัดไหนนะครับมีพื้นที่ลักษณะอย่างไรเป็นภูเขา เป็นที่ราบเป็นที่ดอนเป็นที่เป็นชายฝั่งทะเลนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนต่อเนื่องนะครับต่อจากครั้งที่ผ่านมา ซึ่งคุณครูได้ดูคำตอบที่นักเรียนได้ส่งมาแล้วนะครับต้องบอกว่าทุกคนเข้าใจดีและทำถูกต้องนะครับเยี่ยมยอดเลยนะครับสำหรับ ในเนื้อหาที่เรียนในครั้งที่ผ่านมานะครับวันนี้เราก็จะเรียนต่อในหัวข้อที่สอง นะครับภูมิประเทศเราเรียนแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของ ภูมิอากาศแหล่งน้ำพืชพันธุ์ธรรมชาติและก็สัตว์ป่านะครับ อ่ะมาเริ่มต้นที่นะครับ หัวข้อที่สองนะครับที่ เราจะเรียนวันนี้นะครับก็ไปทบทวนในส่วนของ เรื่อง ภูมิประเทศนิดนึงนะครับ <coughs> ก็คือ ลักษณะของผิวโลกที่แสดงให้ถึงถึงความต่ำสูงของพื้นดินนั่นเอง นะครับภูเขาก็คือสูงที่สุดนะครับต่ำกว่าภูเขาลงมาเราเรียกว่าที่ดอน นะครับไล่ลงมาจากที่ดอนก็เป็นที่ราบนะครับ แล้วก็เป็นที่ลุ่มสุดท้ายก็ลงไปสู่ ชายฝั่งทะเลนะครับอันนี้คือเนื้อหาครั้งที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เราเรียนไปแล้วนะครับไล่จากที่สูงสู่ที่ต่ำนะครับลงสุดท้ายก็สู่ทะเลนะครับ อ่ามาดูวันนี้หัวข้อที่สองวันนี้ก็คือเรื่อง ภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศภูมิอากาศคืออะไรภูมิอากาศก็คือปัจจัยที่กำหนดลักษณะของ นะครับที่กำเนิดกำหนดของภูมิอากาศก็คืออุณหภูมิความชื้นและลม นะครับอากาศหนาวอากาศร้อนนะครับหรืออากาศเย็นนะครับถ้าเย็นมากก็อาจจะมีหิมะตกอย่างนี้เป็นต้นนะครับประเทศไทยยังหนาวไม่ถึงนั้นนะครับ สำหรับ อุณหภูมิกับลมมีความสัมพันธ์กันนะครับอุณหภูมิกับลมถ้าลมพัดแล้วก็รู้สึกเย็นนะครับ ถ้า ความพูดถึงความชื้นล่ะความชื้นคืออะไรความชื้นอยู่ในรูปของไอน้ำเมฆหมอกแล้วก็น้ำค้าง นะครับความชื้น ถ้ายิ่งฤดูหนาวนะครับช่วงเช้าๆเราเห็นว่าพื้นหญ้าหรือว่าบริเวณสนามจะมี เปียกนะครับเวลาเดินลุยไปนะครับก็ถือว่ามีความชื้นอยู่ มาในลักษณะของน้ำค้างยามเช้านั่นเอง นะครับส่วนฤดูกาลนั้นนะครับเป็นปัจจัยที่กำหนดลักษณะของภูมิอากาศ นะครับ ถ้าเป็นฤดูฝน ก็จะ มีฝนตกนะครับถ้าเป็นฤดูร้อนนะครับก็อากาศก็จะแม่ อากาศก็จะร้อนนั่นเองฤดูหนาวก็อากาศก็จะหนาวตามฤดูนะครับชื่อกับ อากาศก็สัมพันธ์กันนั่นเองนะครับก็จะมีผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับการประกอบอาชีพ นะครับโดยเฉพาะการเพาะปลูกเนี่ย ก็ต้องเลือกฤดูด้วยนะครับการเพาะปลูกในส่วนของการเกษตรก็จะเน้นเพาะปลูกในช่วงฤดูฝนนะครับอย่างเช่น บ้านใครที่ปลูกข้าวนะครับหรือเป็นพืชเกษตรเกษตรกรรมต่างๆนะครับก็จะนิยมปลูกกันในช่วง ฤดูฝนนั่นเองนะครับก็ต้องดูฤดูกาลด้วย นะครับเพราะว่าสำหรับการปลูกพืชต้องใช้น้ำนั่นเองครับ แหล่งน้ำบ้างนะครับหัวข้อที่สามแหล่งน้ำแหล่งน้ำมีทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะครับในส่วนของแหล่งน้ำนะครับตามธรรมตามธรรมชาติก็มีลำห้วยนะครับลำห้วยก็จะอยู่ บนหุบเขานะครับบนหุบเขาก็คือต้น ต้นน้ำต้นน้ำนั่นเองนะครับต้นน้ำ ในหุบเขาต่างๆที่มีป่าไม้เยอะๆนะครับก็จะมีลำห้วยนะครับ ส่วนคลองคลองก็อยู่ใน ไหล จากที่สูงนะครับจากที่สูงเช่นที่ดอนโคกเนินโนนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นคลองนะครับแม่น้ำจะเป็นลำน้ำที่ไหลผ่านที่ราบนะครับ อย่างเช่นจังหวัดพิจิตรของเราก็จะมีแม่น้ำสามสายด้วยกัน ก็คือแม่น้ำอะไรแม่น้ำ ยม ใช่ไหมแล้วก็แม่น้ำน่านแล้วก็แม่น้ำพิจิตรนั่นเองนะครับ ส่วนหนองบึงนะครับก็จะอยู่ ตามที่ลุ่มทุ่งนานะครับหรือว่าที่ลุ่มปากแม่น้ำชายฝั่งนะครับ สำหรับในส่วนของจังหวัดที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเหมาะสมแก่การทำเกษตรนะครับเพราะว่าการทำเกษตรต้องใช้น้ำนะครับแต่แต่มีแหล่งน้ำที่มนุษย์สามารถสร้างขึ้นและกักเพื่ออะไรเพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับในการเกษตรหรือ ใช้อุปโภคบริโภคใช้ดื่ม ใช้อาบน้ำนะครับใช้ในสิ่งต่างๆอำนวยความอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็จะมีบ่อน้ำนะครับมีสระมีฝายมีอ่างเก็บน้ำและก็เขื่อน นะครับสำหรับเขื่อนในประเทศไทยเนี่ยนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับมีหลายๆเขื่อนด้วยกันครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเขื่อนนะครับที่ครูให้เรียนดูบางคนอาจจะเอ๊ะเคยได้ยินชื่อเขื่อนเอ๊ะเขื่อนนี้อยู่ตรงไหนนะครับเขื่อนภูมิพลนะครับ อยู่จังหวัดตากนะครับเขื่อนสิริกิติ์อยู่ที่จังหวัดอะไรครับ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ลพบุรีนะครับ เขื่อน วชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์นี่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีทางภาคใต้ก็มีเขื่อนด้วยนะครับเนี่ย เขื่อน รัชประภานะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเขื่อนบางลางก็มีนะครับอยู่ที่จังหวัดยะลา ทางภาคอีสานก็มีเขื่อนหลายเขื่อนเลยนะครับเนี่ยเขื่อนจุฬาภรณ์ อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนสิริธรจังหวัดอุบลราชธานี อันนี้ก็คือเขื่อนที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อใช้เมื่อถึงฤดูขาดแคลนน้ำนะครับหรือฤดู แล้งนะครับก็จะมีเขื่อนกักเก็บน้ำถ้าไม่มีเขื่อนน้ำก็จะไหลลงสู่ทะเลทั้งหมด นะครับถ้าหากว่าเราต้องการใช้ก็ จะต้องหาวิธีอื่นอีกวิธีหนึ่งนอกจากกักเก็บโดยใช้สร้างเขื่อนนะครับเราก็สามารถ ขุด น้ำใต้ดินมาใช้ซึ่งเราเรียกว่าน้ำบาดาลนั่นเองนะครับ หัวข้อที่สี่พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับพืชพันธุ์ธรรมชาติมีความสัมพันธ์กับภูมิอากาศ และแหล่งน้ำนะครับ เช่นป่าดิบชื้นนี่นะครับจะอยู่บนภูเขาต้องมีความชื้นสูงนะครับแสดงว่าป่านั้นต้องมีความเย็นนะครับมีละอองน้ำมีน้ำนะครับก็จะมีป่า ขึ้นค่อนข้างที่จะ เป็นพืช ต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่แล้วก็ นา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 ชนิดเลยนะครับพืชสำหรับป่าดิบชื้นนี่นะครับก็จะมี ต้นไม้มากมายนะครับทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ นะครับถ้าหากว่าใครหลงเข้าไปเนี่ยอาจจะ หาทางออกไม่ได้นะครับเหมือนที่เราดูในข่าวที่คนหลงป่านะครับส่วนใหญ่จะหลงไปในป่าดิบชื้นนี่แหละครับ ป่าอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าป่าเต็งรังนะครับป่าเต็งรังก็ จะอยู่บริเวณ โคกหรือเนินนะครับผ่านจากป่าดิบชื้นลงมานะครับ และป่าเบญจพรรณนะครับป่าเบญจพรรณนะครับเจอคำว่าเบญจอีกละเบญจแปลว่าห้านั่นเองนะครับป่าเบญจพรรณก็จะเป็น ป่าที่ใช้ประโยชน์นะครับในการมาทำที่อยู่อาศัยแรงต่างนะครับตอนนี้เริ่มจะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับลักษณะเด่นของป่าเบญจพรรณต้องมีทั้งหมดห้าชนิดด้วยกันนะ ป่าเบญจพรรณนะครับจะมีไม้เด่นห้าชนิดก็คือไม้สักนะครับไม้มะค่าไม้แดงไม้ประดู่และไม้ชิงชัน อันนี้ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของป่าเบญจพรรณแต่ตอนนี้ไม้บางชนิดก็เริ่มที่จะหายากนะครับหายากนะครับเพราะมีน้อย นะเพราะว่าคนเราเนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นคนก็ตัดไม้ทำลายป่าเพราะนั้นป่าเบญจพรรณตอนนี้ก็ในประเทศไทยก็เริ่มเหลือน้อยลงนะครับไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อนนะครับหลายสิบปีก่อน อันนี้เป็นแผนภาพนะครับชนิดป่าป่าดิบชื้นหรือป่าดิบเขาได้อยู่สูงสุดนะครับถ้าวัดจากระดับน้ำทะเลลงมานะครับต่อมาก็จะเป็นป่าเต็งรังนะครับป่าเบญจพรรณ ป่าดิบแล้งป่าดิบชื้นนะครับอันนี้เป็นป่าชายหาดนะครับใกล้จะถึงฝั่งทะเลแล้วส่วนป่าชายเลนก็อยู่ทางปากน้ำที่น้ำจะลงสู่ทะเลนะครับสำหรับ พืชหรือต้นไม้ที่อยู่บริเวณป่าชายเลนก็มีต้นโกงกางนะครับต้นแสมนะครับที่เราเห็น ไป ในครั้งที่แล้วที่เราเรียนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ป่าชายเลนนั่นเองนะครับก็จะมีต้นโกงกางนะครับจะรากจะยาวสามารถที่ค้ำยืน ลงไปในเลนแล้วก็สามารถยืนต้นอยู่ได้นะครับ สุดท้ายนะครับสัตว์ป่านะครับ สัตว์ป่าก็จะมี ป่า ต้องอยู่ในป่าที่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะครับที่สัตว์ป่าหายากนะครับตอนนี้ก็ถูกล่าอีกเหมือนกันนะครับมันต้องถือว่า เป็นเป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะเบียดเบียนสัตว์นิดหนึ่งนะครับ มีควายป่านะครับมีกระทิงนะครับ มีวัวป่านะครับมีช้างมีเสือสิงโตนะครับเยอะแยะนะครับถือว่าเป็น สัตว์ป่าและวันที่ยี่สิบหก ธันวาคมของปีถือว่าเป็นวันคุ้มครองสัตว์ป่าแห่งชาติด้วย ครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะลูกเนาะช่วยกันรณรงค์อนุรักษ์สัตว์ป่าด้วยอนุรักษ์ป่าด้วยนะครับมีเสือมีป่าครับก็ถือว่า ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับสำหรับประเทศที่มีป่าเหลือมากและอุดมสมบูรณ์เราก็ถือว่า คนมีความเจริญนะครับไม่เบียดเบียนสัตว์และพืชพันธุ์ธรรมชาติ สำหรับ คนที่ชอบตัดไม้ทำลายป่าชอบฆ่าสัตว์นะครับผลสุดท้าย สิ่งที่มากระทบกระเทือนกับมนุษย์โดยตรงก็ คือความแห้งแล้งนะครับก็จะขาดแคลนน้ำไม่มีต้นน้ำมนุษย์ก็จะอยู่ลำบากเพราะนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะครับดูแลทั้ง ป่าไม้และดูแลสัตว์ป่านะครับ เพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองและชีวิตของสัตว์ป่าด้วยนะครับ อ่าวันนี้มาถึงภาระงานนะครับ ภาระงานวันนี้มีสี่ข้อให้นักเรียน ตอบคำถามนะครับ นักเรียนก็ลอกโจทย์นะครับลงในสมุดแล้วก็ช่วยกันตอบคำถามข้อที่หนึ่ง มีปัจจัยใดบ้าง นะครับ อ่าที่ที่ ที่เป็นสิ่งกำหนดลักษณะภูมิอากาศนะครับ ข้อสองแหล่งน้ำตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง นะครับ ข้อสาม แหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้าง ครับข้อสี่ พันไม้ใดที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนนะครับเมื่อกี้ให้ดู รูปไปแล้วนะครับ ก็มีสี่ข้อเท่านี้นะครับก็ขอให้เรียนนั้นได้ทำแล้วก็ส่ง คุณครูนะครับที่ กลุ่ม วิชาสังคมนะครับก็ขอให้เรียนนั้นได้ทบทวนสิ่งที่คุณครูได้สอนไปวันนี้นะครับแล้ว เขียนลงส่งนะครับ สำหรับงานต่างๆนะครับนักเรียนก็ค่อยๆทยอยทำนะครับนักเรียน เรียนเสร็จก็ทำส่งคุณครูนะครับ จะให้มีงานค้างนะครับถ้างานค้างก็ มันก็จะเป็นตัวชี้วัดว่าเรานะไม่มีความรับผิดชอบนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำการบ้านให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ต้อง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะครับ อ๋อก่อนที่จะจากกันนะครับคุณครูมีแนวคำตอบให้เรียนเหมือนเดิมนะครับ เผื่อว่าบางคนหาไม่เจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคำตอบนะครับ ปัจจัยใดบ้างที่เป็นสิ่งนะครับกำหนดลักษณะภูมิอากาศก็มีอุณหภูมิความชื้นและลมนะครับ แหล่งน้ำตามธรรมชาติก็มีในลำห้วยคลองบึงแม่น้ำนะครับแหล่งน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็จะมี บ่อน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับเขื่อนนะครับพันไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลนก็คือต้นโกงกาง ต้นแสมนะครับ แต่ว่าทุกคนคงพอทำได้นะครับอันนี้รู้สึกจะ ขาดคำว่าน้ำไม่คำนี้นะครับมันเขียนด้วยนะวันนี้ก็ขอสวัสดีครับนักเรียนแล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ